มันมีแนวคิดว่าทำวัคซีนก็ได้ แต่หมายความว่าท่านกำลังจะยอมที่จะเสี่ยงว่าจะ
มาแล้วครับ
มีควายซึ่งจะต้องเป็นโรคเพิ่มขึ้น
เมืองเพิ่นก็กำลังคัดเนาะครับเนาะเพราะหัน
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีบางคนเหมือนกันพอเห็นโรคเนี่ยก็คือน็อกวัคซีนลงไปก็จะทำการน็อกวัคซีน
รอบที่แล้วนี่ 17 ตัวคัดเหลือ10 ตัวครับ ตอนนี้มีอยู่ในสนามตอนนี้มีอยู่10 ตัวครับ
ซึ่ง ไอเดียของคนที่อยากจะน็อกวัคซีนก็คือเขา
มีอยู่10 ตัว
เสี่ยงเอาว่าครึ่งหนึ่งจะรอดกับครึ่งหนึ่งจะไป
10 ตัวจะคัดเหลือประมาณ 5นะครับเนาะเพิ่นก็กำลังกำมือละนี่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้ว
10 ตัวคัดเหลือ 5เพิ่นก็กำลังกำมือ
โรคคอบวมมันเป็นโรคเชื้อแบคทีเรียมันไม่ใช่ไวรัสพี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบคทีเรียมันก็สามารถจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะฉีดยาพวกยาปฏิชีวนะ
เพิ่นก็กำลังสิคัดแล้วครับ
ซึ่งมันอาจ้จะออกฤทธิ์
โอ เบิ่งแต่ละตัวดิ มีแต่คัดพิเศษเลยล่ะ
ที่จะคุมโรคได้
ฆ่าเชื้อได้
ฉีดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คัดพิเศษนะครับแต่ละตัวรอมึงครับว่า
ถ้าเกิดมีการระบาดของโรคนะคะก็คือจริงๆ
กรรมการเพิ่นสิประกาศจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ
จริงๆต้องย้ายควายที่ไม่เป็นออกจากคอก
รอมึง
ไม่ใช่ เพราะว่าในคอกมีเชื้อโรคแล้วเนาะ ใช่ไหมในคอกมีเชื้อโรคแล้วเพราะฉะนั้นย้ายควายที่ ไม่เป็นออกจากคอกแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ
รอถามมึงครับ จาก 10 ตัวคัดเหลือ5ตัวครับ
แล้วก็อาจจะ ใช้ยาปฏิชีวนะแบบที่มันออกฤทธิ์คุมออกฤทธิ์กว้างค่ะ
10 คัดเหลือ 5
คือยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ได้เขาเรียกว่าแบคทีเรียมันมีแกรมลบแกรมบวก
รอบนี้อยู่ในสนามอยู่ตอนนี้ 20ตัว เพิ่นก็กำลังจะคัดนะครับเนาะกำลังจะคัดอยู่
เราก็ใช้ยาที่ออกฤทธิ์กว้างคุมไว้ก่อน
นี่ครับเตรียมประกาศละ
ว่างไว้ก่อน
กว้างไว้ก่อน
มียาเฉพาะไหมที่ท่านคณบดีแนะนำ
ตอนนี้ไม่แนะนำยาเฉพาะอะไร เพราะว่าตอนนี้นะคะ ปัญหาการดื้อยาในปศุสัตว์สูงมาก ซึ่งเป็นความกังวลในระดับโลกเลยพี่เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราเจอการอักเสบหรือว่าเกิดการติดเชื้อในปอดในอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เวลาเราตัดสินใจที่จะใช้ยาอะไรลงไปเนี่ย บางทีมันไม่สามารถรักษาเชื้อโรคได้ เพราะว่าเชื้อโรคตอนนี้มันเป็นเชื้อโรคเขาเรียกว่า generation ใหม่ที่มันดื้อยาเยอะมาก ดื้อแบบ double resistance นะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ อาจารย์ก็ไม่ได้จะไปบอกว่าเกษตรกรจะต้องไปตรวจเชื้อก่อนทุกวันนี้อาจารย์ไม่
มันไม่ทัน
โรคพี่มันดื้อยาหมดแล้ว
มีอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของเราเนี่ยอย่างของที่คณะแพทย์เนี่ย
ในสนามตอนนี้มีอยู่10 ตัวครับ 10ตัวเพิ่นก็กำลังจะคัดเหลือ 5 ตัวนี่ครับ
เวลามีสถานการณ์ต้องการที่จะใช้ยา
คณะกรรมการจาก
เราจะเช็คก่อนว่ามัน sensitive
กรมปศุสัตว์นะครับเนาะเพิ่นก็ เป็นตัวแทน
กับยาตัวไหน ซึ่งยาปฏิชีวนะมันมีให้เลือกเป็น 10ตัว
กำลังเบิ่งครับว่า ตัวใดเด่นตัวใดด้อยหม้องไหนนะครับเนาะเพื่อเพิ่นสิคัด
เพราะฉะนั้นตัวไหนที่มัน sensitive เราก็เลือกใช้ เราจะไม่ฉีดยาแบบสุ่ม
ออกไปครับ แต่ว่าควายที่มาประกวดอยู่ในสนามนะครับเนาะ
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการดื้อยาต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีอย่าง
ดีหมดทุกตัวครับแต่ว่าเพิ่นก็ ในการประกวดเนาะเพิ่นก็ต้องเอาจุดที่
เมื่อกี้ที่บอกว่ามีการติดเชื้อ ก็คือถ้าเกิดการติดเชื้อแล้วให้มันออกจากคอก
เอาง่ายๆว่า ตัวที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้ได้แชมป์
แล้วก็จริงๆถ้าจะฉีดยาเนี่ย
ตอนนี้เพิ่นก็
จริงๆการส่งตัวอย่างตรวจเชื้อเนี่ยถูกมาก
จาก10 จะคัดเหลือ 5 ตัวครับตอนนี้เหลือ5ตัวสุดท้ายก็รอมาตอนนี้
ต่อตัว
ใช่ตรวจครั้งเดียว 230 บาทแล้วเรารู้เลยว่าเชื้อที่มันกำลังจะเป็นเนี่ยมันเป็นเชื้ออะไรแล้วเราจะเลือกใช้ยา
เพิ่นกำลังกำมืออยู่ครับ นี่ครับคณะกรรมการ เพิ่นก็กำลังให้คะแนนอยู่ ให้คะแนนแล้วก็มาเบิ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น
ขั้นตอนง่ายๆคือสมมติว่า
หรือว่าเป็นรุ่นท็อปฮิตครับ รุ่นพ่อพันธุ์เลยล่ะ
มีการตายของควายเฉียบพลันนะ
รุ่นพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
แล้วคอบวม พี่น้องย้ายควายตัวอื่นออกฟาร์มก่อน
พ่อพันธุ์เลยล่ะ รุ่นฟันแท้1คู่ครับ
ที่มันไม่มีเชื้อโรคอันที่สอง
ฟันแท้ 1 คู่เนาะ
ฉีดยาพวกออกซี่ก่อนไหมกว้างๆหรืออย่างไร
หนู ไม่แนะนำวัคซีนหนูแนะนำ
กำลังมามึง
ฉีด
พวก
เลยครับ
นะ
อาจจะเป็นพวกอะม็อกซี่
โอ้โหแต่ละตัว
พวกอะม็อกซี่เพราะมัน การบวกนะพาสเจอร่า
คัดพิเศษอย่างเดียว
จะพาสเจอได้อยู่
นะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวเข้มก็อยู่ที่มหกรรม
บวกลบได้ครับ
ได้อยู่
กระบือแห่งชาติครั้งที่ 25 ครับที่จังหวัด
ก็พวกอะม็อกซี่
เอา
สกลนครครับ
ฉีดคุมก่อน
ฉีดไปคุมก่อน
มหกรรมกระบือแห่งชาติ
แล้วก็เอาอะไรไปส่งตรวจนะครับ
กระบือแห่งชาตินะครับ กระบือแห่งชาติครั้งที่
อาจจะสวอปเอาพวก
25 ครับ จังหวัด
ในมันอยู่ในทางเดินหายใจ
สกลนครนี่ครับเพิ่นก็กำลังมาเบิ่งอยู่
เอาพวก
ว่าตัวใดเพิ่นสิคัดให้เขารอบต่อไปครับ
เยื่อเมือกเอาสำลีเนาะสำลีไ
จาก 17 คัดเหลือ 10 นะครับเนาะ
ไปป้ายแล้วก็
ปป้ายแล้วใส่อะไรฮะหลอดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ในสนามนี้มี 10 จะคัดเหลือ
ใส่ในถุงที่มันสะอาดก็ได้ค่ะ
5 จาก 10 ตัวจะคัดเหลือ 5ตัวครับนะลองเอามือ
ไม่ต้องใส่น้ำเกลือไหม
ใส่น้ำเกลือก็ได้
แต่น้ำเกลือครับพี่น้อง
ใส่น้ำเกลือก็ได้
เอาน้ำไปซื้อน้ำเกลือคนนี่แหละครับแล้วก็เอาสำลีไปสวอปแล้วก็เอาไปส่งเลยด่วนที่สุด
ค่ะจริงๆไอ้มีเดียที่ใช้ในการส่งค่ะที่
กำลังรอมึงครับกำลังคัดตัว คัดเลือกกันอยู่
แลบที่รับตรวจเขาจะมีให้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเหมือนกันนะ
คณะกรรมการ จากกรมปศุสัตว์นะครับ
ว่าแต่ละฟาร์มให้มีหลอดที่มันติดทาง
กำลังมาให้ เตรียมที่ให้คะแนนนะครับ
เพราะมันเขาไม่มีตังค์เวลาเราก็เอาแค่สำลีป้ายแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็
จำซื้อได้บ่หมดดอกตัวนี้ก็ได้
ไปขอที่ไหนครับ
ขอที่นสัตวแพทย์ก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมไว้นะท่านเตรียมไว้สักล้านหลอด
นี่ครับแต่ว่ามี เด่นๆอยู่นี่แหละมี 5ตัวครับตอนนี้
ล้านหลอดเลยเหรอถ้าล้านนี่ก็ขอขาย
ที่กำลังมาเดินอยู่เนาะ
สองสามหลอดก็ให้ได้หรือว่าขายหรือเปล่า
ที่ว่าขายดีกว่า เราต้องบอกว่าพี่น้องคนเลี้ยงควาย smart พอครับกล้าที่จะจ่ายเงินไม่เชื่อถามนายก
แนะนำ แนะนำ
สุชาติบุญเจริญได้ว่าจ่ายทุกงาน
สวยทุกตัวครับ
ไม่ยาก
ว่าให้ดีกว่า
ถูกต้องครับเพราะถ้าเราแจกฟรีเนี่ยบางทีมันไม่มีค่านะคุณลุงเราต้องกล้าที่จะจ่ายเพื่อรักษาชีวิตควาย
สวยทุกตัวโดดเด่นทุกตัวครับอยู่ใน
ท่านนั่งก่อนครับเหลืออีก2โรค
โอเค
ในสนามใกล้แล้วนะครับตอนนี้น่าจะ
ครับเหลือ 5 ตัว จาก 10จะคัดเหลือ
ใกล้เวลาตัดสินแล้ว
5เป็นว่าไก่เวลาตัดสินแล้วพะนะ
ถ้าดูตาม
กำลังเอามึง
ไม่รู้ว่าข้างหน้าได้รางวัลหรือข้างหลังได้รางวัล
เป็นแบ่งออกเป็น2กลุ่มแล้วครับเนาะกลุ่มข้างหลังกับกลุ่มข้างหน้า
แต่ทุกตัวมีรางวัล รางวัลที่6ถึงที่10คือได้ใบประกาศจากมหกรรมประกวดควายแห่งชาติครั้งที่ 25 เอาไว้ติดไว้ที่บ้าน แต่1 ถึง 5 นั้นมีรางวัลมีถ้วยรางวัลมีผ้า นะครับมีใบประกาศแล้วก็มีสไป ไปเรื่องผ้านะผ้าคลุมหลัง นะครับ1 ถึง 3แต่ว่า รองชนะเลิศคือ 4 5 นั้นจะได้ใบประกาศพร้อมถ้วยรางวัล นะครับ
คืออาจารย์บอกว่า มี โควต้า สำหรับ พี่น้องเกษตรกรในการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ
มาแล้วครับ มึง กรรมการมันก็กำลังคิดหนักอยู่ตอนนี้
แต่สำหรับผมเองคงหมดสิทธิ์ที่จะมีลูกต่อไปแล้วนะครับ
<laughs> กำลังคิดหนักอยู่
ต้องยกให้พวกเซียนน้องๆอย่างเสียเอียว
คุณน่ะจัง จะว่าจังไดครับ เพราะว่าที่เขามาประกวดแต่
ก็มีลูกน้อย หรือผู้กองเป๊กก็ยังมีลูกน้อยแล้วโดยเฉพาะข้างหน้าเราเนี่ยจากศรีสะเกษก็มี
ละตัวนะครับเนาะ ที่ว่าคัดพิเศษ โดดเด่นที่สุดอยู่ในฟาร์มเพิ่นละเพิ่นค่อยเอาเขา
ลูกน้อยนี่นะครับ เป็นโชค
อย่า
มา
ดีนะครับ
พูดเรื่องนี้
ตอนนี้ยิ้มเลย คือเตรียมเรียนคณะสัตวแพทย์ได้
อันนี้เมื่อกี้ท่านคณบดีหยิบไป
มีอยู่สองกลุ่มกับกลุ่มข้างหน้ากับกลุ่มข้างหลังนะครับลองมาเบิ่งได้
นึกว่าเป็นน้ำดื่ม อันนี้เป็นคล้ายๆบิ๊กฮอนโลชั่นทาผิวควาย
เหลืออยู่สองกลุ่ม
ครับ
วันนี้เขาเอามา มอบให้แก่แกรนด์แชมป์
อ๋อ
เมื่อวานคือได้แน่นอนคือทอแสงวันนี้ก็รอลุ้นแกรนด์แชมป์เพศผู้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แกรนด์แชมป์ควายสายต่างนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเชิญในเวทีครับ
กรรมการจะประกาศแล้วครับ น่าจะประกาศ มาเมืองครับ
ครับสวัสดีครับ รอบนี้นะครับเป็นการ ตัดสินนะครับการประกวดกระบือดำเพศผู้นะครับรุ่น
จาก 10 ตัว
ฟันแท้ 1คู่
จาก
นะครับฟันแท้ 1 คู่
17 เหลือ 10นะครับเนาะตอนนี้อยู่ในสนามมี 10 ที่คัดออกเหลือ 5บัดนี้
ในงานมหกรรมกระบือแห่งชาตินะครับสกลนคร
นี่เพิ่นก็กำลังมาเมืองครับ
นะครับ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวรอบนี้ก็คือ10ตัวนะครับ10ตัวนี้คงจะได้ใบประกาศนียบัตรจากทางเจ้าภาพนะครับทุกตัว นะครับหลังจาก
เตรียมสิมาคัดแล้วครับ
กรรมการ พิจารณาดูแล้วนะครับก็เลยจัดควายมาเป็น2แถวนะครับก็คงเดากันได้ว่า
จัดมาเป็น2แถบครับ
5 ตัวด้านหลัง สนามเนี่ยนะครับ เป็นควายพ่อพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาได้ดีมากๆนะครับจะเห็นได้ว่าฟันหนึ่งคู่เนี่ยตัวค่อนข้างจะใหญ่
นี่ครับมี 2 กลุ่มเนาะ กลุ่มข้างหลังนู่นกับกลุ่มข้างหน้าครับตอนนี้
ว่าบางตัวมันเกิน1,000 กิโลนะ
มีอยู่2กลุ่มครับ
ดูจากสายตานะครับเพราะไม่เห็นข้อมูลนะครับ ใน2รอบที่ผ่านมามีข้อสังเกตของกรรมการนิดนึงครับผมขออนุญาตพูดนี้
กำลังมา คัดกันอยู่
เราพยายามให้ควายพอดูจากรูปร่างที่มันสมส่วนทั้งความลึกความยาวลำตัวดูอัตลักษณ์ของเราได้แล้วเนี่ยก็สังเกตว่ากรรมการไปเพ่งพินิจเรื่องการเดิน
บ่รู้ว่าสิเห็นบ่ กำลังเอามือแล้วครับ มีอยู่2 กลุ่มครับ
รอบที่ผ่านมานะครับบางตัวที่
นี่กลุ่มนี้กลุ่มข้างหลังครับ
อยู่ดีนะครับสวยงามเลยสภาพสะโพกกลมกลึงความลึกความยาวลำตัวดี
กลุ่มนี้กลุ่มข้างหลังนะครับ
ไปเดินขาเตะกัน
เพิ่นก็กำลังมาเมือง
นะครับมีหลายตัวไม่ใช่ 3-4 ตัวในรอบที่แล้วรอบนี้ก็มีอยู่นะครับการเดินขาเตะกันคือขาหน้าเวลาก้าวเท้าเดินนะครับมันจะกระแทกกัน
10 ตัว
ท่านจะเห็น ติ่งนิ้วก้อยผมเรียกติ่งนิ้วก้อยนะนิ้วเท้าเนี่ยมันเป็นรอยถลอกเลย จะเห็นได้สังเกตได้เป็นรอยถลอกเมื่อกี้ก็ไปบอก
ฝั่งนี้กลุ่มข้างหน้าครับ
เจ้าของนะครับพยายามไปฝึกเดินใหม่ที่ว่า
มีอยู่ 2กลุ่มนะครับเนาะกลุ่มข้างเทิง
ผมว่ามันน่าจะหัดได้
กลุ่มข้างหน้า
การเดินที่ขาหน้าเตะ
กับกลุ่มข้างหลังครับแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 5 ตัวครับ
ขาหลังเหมือนกันครับเวลาเดินนะครับกรรมการเดินตามข้างหลังไปดู
กรรมการกำลังวิเคราะห์อยู่
ข้อเข่าหลังเวลาเดิน ชนกันเลยนะครับตรงนี้ ในข้อพันเรื่องขาโดยเฉพาะขาหลังสำคัญตรงที่ว่า ในชีวิตของควายพ่อพันธุ์มันต้องปีนตัวเมีย หลายร้อยหลายพันครั้ง เพราะฉะนั้นในลักษณะการเดินความแข็งแรงของขาหลังความแข็งแรงของข้อกีบหลังเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ว่าจะผสมจริงหรือผสมเทียมมันต้อง ใช้กล้ามเนื้อหรือใช้เส้นเอ็นบริเวณข้อขาในการปีนทับตัวเมียหลายร้อยหลายพันครั้งในชีวิตเพราะฉะนั้นเวลากรรมการพิจารณาเนี่ยก็พยายามจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะครับในการเดิน ด้านหลังนะครับ5ตัวนี้นะครับอย่างที่เราเรียนว่า สวยงามเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีได้ในอนาคต ทุกตัว เพียงแต่ว่ามีข้อติข้อเล็กๆน้อยๆนะครับบางตัวนะครับทุกท่านดูนะครับคนจูงควายของท่านยืนเวลายืนขาหน้าอย่าให้เท้ามันแบะออก นะครับมีบางตัวเนี่ยชัดเจนเลยถ้าท่านดูการทิ้งน้ำหนักของเท้า ระหว่างไหล่ลงไปถึงกีบถึงเท้าเนี่ยกับสะโพกเนี่ยมันไม่เป็นองศาที่ตรงนะครับบางทีก็เหมือนกับยืนเอาขาเข้าไปชิดกันนะครับก็แก้ไม่ได้ท่านสังเกตเวลาผมไปให้คะแนนพิจารณาคะแนนผมบอกให้เขาเดินนิดนึงเดินมา2 ก้าว 3 ก้าวก็แก้ไม่ได้หมายความว่าก็ยืนชิดเหมือนเดิม พอควายที่ยืนชิดแล้วเป็นยังไงครับไหล่ก็อกจะแคบอกจะน้อยไหล่ก็จะแคบตาม นะครับไหล่ก็จะแคบตามมันก็จะเป็นลักษณะที่ไม่สวยงามนะครับ ทั้ง5ตัวนี้นะครับก็คงได้รางวัลที่ เป็นใบประกาศตั้งแต่6 ถึง 10นะครับเราคงไม่จัดลำดับให้นะครับขอเสียงปรบมือให้ลำดับ6 ถึง 10นะครับ
ลำดับ 6 ถึง
นี่คือชุดที่เข้ารอบ
10ครับ
10 ตัวสุดท้ายงานกระบือแห่งชาติครับ
เหลือ5ตัวข้างหน้าครับ เนื่องจากมี3รางวัลนะครับผมก็คงต้องตัดสินให้1 2 3แล้วก็4และ5นะครับ ใหญ่โตมาก นะครับอ้าปากให้เห็นเลยว่ายังเป็นฟันแค่คู่เดียวนะครับ
ครับประกาศมาเลยครับ
ดูแล้วทุกท่านคง พิจารณาร่วมกับกรรมการมันจะมีตัวที่ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าเพื่อนไป1ตัวนะครับผมไล่จากเบอร์15แล้วกัน เบอร์15นี่มาก็รูปร่างดีนะครับ สมส่วนก็คือว่าโครงร่างค่อนข้างจะเสียเปรียบเขาไปนิดนึงในรุ่นเดียวกันก็คือฟันแท้หนึ่งคู่นะครับสะโพกก็ค่อนข้างจะดีแต่ว่าการเก็บกระดูกก็ยังขาดไปนิดหน่อยจะเห็นกระดูกกลุ่มสะโพกปนมานิดนึง กล้ามเนื้อเต็มดีนะครับ ขาหลังเห็นไหมครับการยืนของขาหลัง ข้อขากีบดีมากนะครับ จัดท่าอีกนิดนึงดีครับผมพยายามให้เดินหน้านิดนึง นะครับยืนเนี่ยถ้ายืนขาสอดเข้าหากันเมื่อไหร่ก็จะทำให้กรรมการ เห็นบริเวณเนื้อหน้าอกน้อยนะครับ อกมันแคบพออกแคบไหล่ก็จะแคบตาม นะครับลองดูนะครับคนที่ฝึกควายเข้าประกวดเวลา จับท่ายืนควายนะครับพวกนี้มันจะทำให้ ยืนด้วยความสง่านะครับเบอร์15เนี่ยอย่างเมื่อกี้นำเรียนว่าด้วยโครงร่างนะครับจะเสียเปรียบอีก4ตัวที่เหลือนะครับเลยถ้ายืนก็เป็นชมเชยหรือเป็นลำดับที่5ไปนะครับเบอร์15ครับขอเสียงปรบมือครับ
เบอร์ 15 เทพบุตรสงกรานต์นะครับจากสารคาม
มาหมายเลข5ครับ หมายเลข5ตัวใหญ่นะครับโครงใหญ่มากนะครับแต่ยืนลักษณะแนวสันหลัง ไม่ว่าจะเดินหรือว่าจะยืนแนวสันหลังจะความตรงของแนวสันหลังจะขาดไปนิดนึงนะครับก็คือหลังจะแอ่นนิดหน่อย นะครับ สะโพกกล้ามเนื้อสะโพกความสมบูรณ์ก็อยู่โอเค 80% ขึ้นไปนะครับแต่ยังไม่ถึง100ดีนะ แต่ตรงนี้ครับ เจ้าของนะครับเราดูเรื่องการเดิน เนาะกรรมการสังเกตเห็นขาหน้านะครับมีข้อมีปกติเล็กน้อยซึ่งมันแก้ได้นะ การเดินมันแก้ได้นะครับไปฝึกเดินฝึกอะไรมันดีและการยืนเห็นไหมครับเวลายืนก็จะมองให้เห็นว่าเนื้อหน้าอกเนี่ย มันอกน้อยนะครับพออกแคบเนี่ย เวลากรรมการจะเห็นแนวไหล่เนี่ยก็จะแคบตามนะครับเอาลองเดินหน้านิดนึง เห็นไหมครับ ก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การฝึกนะครับก้าวดีการฝึกเดินนะครับดังนั้นกรรมการก็มีมติให้หมายเลข5นี้ก็ได้ลำดับที่4ไปครับขอบคุณครับ
เจ้าช้างเศรษฐีฮะลูกช้างอุดรครับจากศรีสะเกษ เหลือ3ตัวครับ
เหลือ3ตัวนี้ก็คือได้รางวัลที่1
3 4 แล้วก็13
ครับผมได้รางวัลที่1 2 3ทุกตัวนะครับ ไปเข้ามานะครับไป ครับกรรมการก็พิจารณาดูนะครับอัตลักษณ์ที่ได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับสมบูรณ์ 100% ทุกตัว
นี่ครับ เหลือ 3ตัวแล้วครับกรรมการมันก็กำลังมึงครับ
ตาแต้ม แก้มจ้ำนี้ก็มีแก้มนะครับ ห้องคอครบนะครับถุงเท้าขาว
3 ตัว 3ตัวสุดท้ายครับ
ลักษณะเขาค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับเป็นลักษณะเขา
3 ตัวสุดท้ายครับ รางวัลที่1ที่ 2ที่3นะครับกำลังมึง
นะครับแต่ความ สมบูรณ์ของร่างกายมันมา ทุกตัวในเกณฑ์ 90% ทั้งนั้นเลยนะครับกรรมการพิจารณาดูจาก ไหล่นะครับ
นี่ครับกรรมการเป็นมาวิเคราะห์อยู่
คะแนนที่ให้จะเยอะก็คือเนื้อบริเวณสะโพกนะครับเนื้อบริเวณสะโพกตัวนี้ก่อนครับ
เป็นวิเคราะห์นะครับเนาะ
เมื่อกี้เรายืนเทียบกันแล้วเนี่ยควายเบอร์4เนี่ย
ฟังข้างนี้ เป็นมาวิเคราะห์นี่ครับ
จะเสียเปรียบอีก2ตัวนิดเดียวคือ เรื่องความสูง เมื่อกี้ไปเทียบแล้วนะครับเนื้อสะโพกเนี่ยมาค่อนข้าง พอๆกัน แต่ก็สู้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยสู้อีก2ตัวเนี่ย ไม่ได้นิดนึงนะครับนิดเดียวไม่ถึงจะเสียหายมากเพราะว่ากล้ามเนื้อยังมีเต็มนะครับเนี่ยเวลา ภาษาควายเขาพูดว่ากล้ามเนื้อมะนาวตัดนะครับก็คือเนี่ยกลมกลึงนะครับตรงนี้ก็จะมีมัดกล้ามเนื้ออยู่3มัดใหญ่ๆเวลาเดินจะเห็นชัดเลยกล้ามเนื้อจะแสดงออกมาเป็นกล้ามเนื้อเต็มที่นอกเหนือจากนั้นก็คือ การจับของกล้ามเนื้อซอกขาด้านในนะครับถ้ามีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยการจับซอกขาด้านในจะลงมาต่ำนะครับลงมาต่ำมากยืนดีมากนะครับเห็นไหมครับการยืนของขา เข่าสองอันมันไม่ชิดเข้าไปและการเดินก็ เยื้อย่างโดยสง่างามนะครับเพียงแต่ว่ายังขาดเรื่องโครงสร้างความสูงที่เสียเปรียบอีก2ตัวนั้นนะครับ ดังนั้นกรรมการก็เลยตัดสินให้หมายเลข4ได้ลำดับที่3ครับ
ขุนไกรนะครับ
ครับมาที่3 แล้ว
ลูกของวังชนะจาก
2 ตัวครับ
ตัวที่ 3 นะครับ
ชัยภูมิ เหลือ2ตัวเอามาเทียบกัน
ยัง 2ตัวสุดท้ายครับ
2ตัวนะครับพอๆกันเรื่องกล้ามเนื้อสะโพก นะครับเบอร์13เนี่ยจะได้ความยาว
นี่ครับ
ของลำตัวก็คือบริเวณตั้งแต่ ไหล่ นะครับไหล่ไปจนถึงท้ายเนี่ย
เหลือ2ตัวแล้วครับ
ความยาวจะกินกันนิดนึงก็คือเบอร์13เนี่ยจะมีความยาวลำตัวมากกว่า สะโพกนะครับ พอๆกันความกว้างของสะโพกคือเขาจะดูตั้งแต่ปุ่มกระดูกสะโพกเนี่ยนะครับพอมีความกว้างมากก็ต้องมีเนื้อกล้ามเนื้อเนี่ย มาปิดไม่ให้เห็นปุ่มของกระดูกสะโพกนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็เนื้อสะโพกพอๆกันนะครับไม่เสียเปรียบได้เปรียบกันมากความสูงขนาดไล่เลี่ยกัน แต่ความสมส่วนระหว่างความลึกกับความยาวนะครับเนื่องจากเบอร์ 13 เนี่ยได้เปรียบความยาวเล็กน้อยนะครับมันจะทำให้ดูกลมกลึงสมส่วนนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือเมื่อลำตัวสั้นกว่าเนี่ยก็จะทำให้ได้ความลึก นะครับความลึกอาจจะมากกว่านิดนึงแต่ท้องก็ค่อนจะกางออกมาเล็กน้อยมันจะทำให้ดูไม่สมส่วนไม่ smooth ไม่ดูกลมกลืนนะครับกลมกลืนนะครับดังนั้นกรรมการจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ควายที่ได้ที่หนึ่งได้แก่หมายเลข 13 ครับ
บิ๊กบอสครับ
และที่3ได้ลำดับที่ 2 ครับ
ลูกพุทธอุทัยจากศรีสะเกษและก็รองชนะเลิศอันดับที่1ดาวสยามลูกทองคำจากอุดรธานี
นะครับ บิ๊กบอสได้ลำดับที่1ครับแล้วก็ดาวสยามที่
อันดับ 3 ขุนไกร
2 ขุนไก่ที่ 3ครับ
ลูกของวังชนะจากชัยภูมิอันดับที่4ช้างเศรษฐีลูกช้างอุดรจากศรีสะเกษและอันดับ5เทพบุตรสงกรานต์ลูกเบิ้มพันล้านจากสารคาม
นะครับได้แล้วครับบิ๊กบอสที่1ครับ
ที่2 นะครับ
ดาวสยามที่2
เบอร์3
ขุนไก่ที่3ครับแล้วก็ช้างเศรษฐีที่4 ครับ
นะครับ ดีใจด้วยครับ
แล้วก็ที่หาเทพบุตรสงกรานต์ครับมา
ขอเสียงปรบมือให้ทุกรางวัลครับพี่น้อง
ประกวดของฟันแท้ 1 คู่นะครับนะเรามาครับที่มหกรรมกระบือแห่งชาติครั้งที่ 25 ที่จังหวัดสกลนครครับ
เปิด ทางออกให้ควายไปรับรางวัลด้านหลังครับ